สวัสดีค่ะพาชมสวนค่ะ ไปกินข้าวแล้ว รถนี่อย่างรถน้ำผักเหรอ
ใครอย่าง
ใช้วิดีโอ ผู้ผา ผู้ผาสวัสดีครับผู้ผา
สวัสดีครับ
ไป สะพานลงแม่น้ำจ้า ภูผาอะตอมพาทัวร์ ภูผาอันนี้ต้นอะไรภูผาอันนี้ต้นอะไร
มะม่วงครับ
มะม่วง พาเดินทัวร์นะคะ มาแล้วมาแล้ว มาค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ปาร์ตี้สังสรรค์
เย็นหน่อยเสียงมันกินข้าวยัง
เออแล้ว
เติมถ่านแบบไหนวะติ๊กต้นถอยถอยถอยลุงมาก็ไม่เคยเติมได้ถ่านพี่มันเติมถ่านแบบไหนพี่
แม่ครัวหัวป่า
มันรู้พอแล้ว
แม่ครัวหัวป่า
เอาให้ได้งามๆเด้อถ้าถ่ายที่มันต้อง
งามๆสิ
มันลุกอยู่ผมใส่ไฟอีก
หมูปิ้ง
เออผมก็ว่ามันลุกข้างใน
หมูย่างจ้ะ
ผมว่าเอา
ทำหลายไปไหนก็ได้กินแค่นี้ แค่อิ่มมาละ
แก้วสวยอ่ะ มาวิดีโอเออ
แก้วก็สวยตลอดแหละ แก้วก็สวยตลอดแหละ
แก้วไม่สวยจะได้เทเบียร์ดีล่ะ
เนาะแก้วไม่สวยก็กินเบียร์จะอร่อยหรือ แก้วก็สวยตลอดเลย
ยายน้อยพาหนุ่มเมาแท้บัด
ส่วนน่ะ
บายบายดูนะเดี๋ยว
เงินนะ ถ่ายรูปอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับ
อันนี้อะไร อันนี้ผู้ช่วยจ้า
ผู้ช่วยผู้ช่วยด้วยนะผู้ช่วย
ผู้ช่วยไม่รู้จัก
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยมาสับหมูตั้งแต่บ่าย 3 โมง
ผู้ใหญ่ไปไหนผู้บอกผู้ใหญ่แล้วผู้เห็น
อยู่นู่นแหละอยู่นู่นแหละ
อยู่รถน้
เอออยู่รถน้ำหมดละก็เห็นมา
เบียบนะมายัง อานางบอกเนี่ยว่าท่านเห็นมา
เก็บครับ ไปน้ำเลยนี่ไปส่งนมไม้เอาไปน้ำเลย
เสียงคนน่ะ
มันได้ไงดิ
ยังเบียร์ป่ะ โอ้เบียร์มาน้ำเจ้าพวกนี้
อันนี้แก้ว
เออ กินเลิศกินเลิศบ่ทันได้กิน
นั่นไงแก้วละลายหมดแล้วนะ
ร้อนพักก็ต้องเมียเราอะ
จ้า
มันบ่ดีมันกินหลายไปหรอกนะ
อันนี้คนสวย
เอาจัดประมาณน้ำกัน
ได้ปอกไปทางไหนอีกล่ะ
จะปองไปเฮ็ดปลา
เขาเอาปลามาให้ถึงหมดไงนึง
เฮ็ดปลาเอาเราเอาเมียมาให้
ปาร์ตี้สังสรรค์
มีแต่ลูกแต่เต้า